ปิดไฟเลี้ยวด้วย สวัสดีครับผมนะครับ คลิปนี้มาแล้วครับ กับสาวสวยนะครับวัยรุ่นนะ เพิ่งอายุ ผ่าน 16 17 มาไม่กี่ปีเองนะ ใช่ไหม <laughs> เขินกล้องค่ะ นักเรียนเขินกล้องค่ะครูนะครับสาวสวยนะครับผมอายุนี่คือ เกินหน้าเกินตานะ ดูหน้าเด็กๆนี้แต่อายุนี่เยอะแล้วนะ เยอะแค่ไหนครับ ก็ประมาณเบญจเพสไหม เบญจเพสปะ <laughs> นักเรียนเขินกล้องนะครับ วันนี้พานักเรียนมาฝึกขับรถ นักเรียนยังขับรถไม่ได้ ยังไม่มีใบขับขี่ แต่ผมสามารถพาออกถนนใหญ่ได้แล้วนะครับ มาฝึก basic กันก่อน มาฝึก basic กันก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเวลาขับรถ วันเดียวเนี่ย จะมาวันเดียวแล้วก็จะเอานู่นเอานี่นะครับ ต้องฝึก basic ให้ได้ก่อน ถ้า basic ได้แล้วผมพาออกถนนใหญ่ได้สบายๆนะครับ มันก็ต้องมีการปรับแก้กันเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าเวลาขับรถเนี่ย นักเรียนเลี้ยวไม่คล่อง คืนพวงมาลัยไม่ทัน ผมก็จะบอกว่าจุดนี้คืนช้า จุดนี้เติมคันเร่งช้า จุดนี้คืนพวงมาลัยเนี่ย ความเร็วในการคืนช้า เร็ว หมุนไม่ทันอะไรยังไง ผมจะบอกแล้วนักเรียนก็ไปปรับแก้นะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถ แก้นะครับ ก่อนมาเนี่ย ผมบอกนักเรียนว่านักเรียนเชื่อครูนะ ครูบอกว่าอะไรยังไงให้ทำตามทุกอย่าง ทำตามอย่างเคร่งครัด อย่าขัดอย่าขืน นะครับ แล้วก็นักเรียนก็ตั้งใจทำเต็มที่นะครับ ฝึกจับตัวเองนะครับ จับตัวเองว่าทำอย่างนี้ ฟังครูครูบอกงี้แล้วก็ได้นะครับ ได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย ถ้าเชื่อฟังนะไม่ดื้อนะถ้าเป็นเด็กดื้อก็จะโดนตีนะครับ แต่ถ้าไม่ดื้อก็จะได้แบบนี้นะครับ ได้ยัง
ได้อะ
ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้พาวนออกถนนใหญ่สองรอบสามรอบตื่นเต้นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับ อ้อนแฟนบอกอยากได้รถอยากขับรถเป็นนะครับ แฟนก็อุตส่าห์ซื้อให้นะครับ แล้วก็แต่ยังไม่มีใบขับขี่นะครับ แต่ผมสามารถสอนให้ขับรถได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปดูวิธีการฝึกของผมนะครับ เราจะเริ่มจากยูเทิร์นก่อน พอยูเทิร์นเสร็จแล้วเราจะออกถนนใหญ่กันนะครับ ออกถนนใหญ่เนี่ย ทางมันก็ไม่ได้ ตื่นเต้นอะไรนะ เป็นทางโค้งปกติ แต่มือใหม่นี่กลัวมากๆครับ เพราะว่า ขึ้นคำว่าถนนใหญ่เนี่ย ก็กลัวก็กลัวนะกลัวแล้วมือไม้สั่นหมดแล้วไม่กล้าเติมคันเร่งไม่กล้าคืนไอ้ที่ฝึกมานี่ลืมหมดแล้ว <laughs> ลืมหมดเลยนะครับ บอกให้ทำนู่นนี่ลืมหมดเลย เพราะว่ากลัวว่าเป็นถนนใหญ่นะครับ ทีนี้นักเรียนคล่องแล้ว ไปดูครับพี่ตั้มโม้มากเหลือเกินไปดูซิทำได้จริงๆหรือเปล่าครับ ไปดูกับนักเรียนวัยรุ่นนะครับวัยรุ่น เพิ่งผ่านเบญจเพสมาไม่กี่วันนะครับ ผมไปดูกันครับ ไปครับผม
4 85 86 87 88 89 90 91 92 93
นะครับผมสำหรับนักเรียนท่านนี้นะครับมาฝึกกับผม ตั้งใจจะมาฝึกให้ได้นะครับ ทีนี้เราตรงมาครับผม ผมพาฝึกเบสิกได้เรียบร้อยแล้วนะครับพาฝึกพาหมุนพาวนพาคืนนะครับพาเติมคันเร่งพาเบรกนะครับ จากที่เบรกหัวทิ่มหัวตำตอนนี้เบรกนิ่มมากนะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับเราจะยูเทิร์นด้านหน้าฝั่งขวามือนะ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆครับดูฝั่งนู้นมีรถมาไหมถ้าไม่มีวิ่งตรงๆมาช้าๆนะครับ ขออนุญาตมุมสูงนะครับเบรกชะลอกระจกมองข้างเลยฟุตบาท เลยปุ๊บแล้วหมุนให้หมดเลยครับ โค้งมาครับผมโค้งมาปุ๊บ เตรียมตัวครับ และคืนมาครับคืนมา ปุ๊บเติมคันเร่งตามครับต่อเนื่องครับ มานะครับ อันนี้เป็นสนามที่ผมใช้ฝึกนักเรียนนะครับเวลาฝึกนักเรียนเนี่ย รถจะไม่ค่อยมีดังนั้น นักเรียนจะมีความมั่นใจมากขึ้นทำได้ใจก็ฟูนะครับก็จะเริ่มทำได้พอทำได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มรู้วิธีรู้ ในการหลักในการคืนพวงมาลัยแต่ถ้ายังไม่ได้ผมก็จะบอกว่าตรงจุดนี้ต้องแก้ตรงนี้ตรงนี้นะอยู่นั่งอยู่ข้างๆคอยจับผิดนักเรียนนะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จะบอกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ มันต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นนะครับชะลอนะครับผมฝั่งนู้นมีรถมาไหมถ้าไม่มีกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดครับ โค้งมาเตรียมตัวครับ คืนมาและเติมครับ ปึ๊บ เก่งจังเลยเว้ย นะครับ นักเรียนบอกหนูเก่งอยู่แล้วครับครูนะครับ <laughs> ยอกันเอง ตรงมาครับผมตรงมานิ่งๆนะครับยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะโอเคมาครับผมนักเรียนตื่นกล้องไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยเมื่อกี้พูดแจ้วแจ้วเลยนะ ครูหนูตื่นกล้องจริงค่ะครูเกิดมาไม่เคยออกกล้องไม่เคยดูแต่คุณครูอยู่ใน YouTube มานี้ต้องบอกเองจริงๆแล้วเหรอเนี่ยนะครับชะลอเบาๆฝั่งนู้นมีรถมาไหมครับ ไม่มีนะชะลอก่อนนะชะลอช้าๆกระจกมองข้างเลยฟุตบาทหมุนให้หมดครับหมุนมาปึ๊บ รถเฉมาแล้วนะครับ เตรียมตัว ปึ๊บคืนมาตั้งรถให้ตรงสวยครับเยี่ยมครับ แล้วเติมคันเร่งครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับออกขวาได้ไหมได้เบี่ยงมาช้าๆครับ ปึ๊บอย่าเพิ่งเข้าสุดนะเพราะฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์นะครับดึงออกซ้ายมานิดๆแต่ไม่ต้องข้ามเลนนะวิ่งตรงๆมาครับผม ตรงๆมาปึ๊บ ตรงไปครับผมยูเทิร์นทีนี้ครับของจริงแล้วเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่กันนะครับผม เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับผม ไหลมานิ่งๆดูฝั่งขวาครับมีรถมาไหมเอ่ยถ้าไม่มีเท้ามาล้อที่เบรกครับเหยียบเบรกให้รถช้าลง ช้าลงนะครับแล้วรอครับผมรออะไรครับพี่ตั้งครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทแล้วหมุนให้หมดครับ เตรียมตัว ปึ๊บและเติมคันเร่งครับสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับกล้าทำกล้าเติมกล้าหมุนแบบนี้ครับมาเรียนกับผมเดี๋ยวผมพาทำครับใครยังไม่กล้ามาปลดล็อกกับผมครับนักเรียนปลดล็อกก็ยัง
ปลดล็อกแล้วค่ะ
ปลดล็อกแล้วนะ ครูคะแต่ปลดกระดุมได้ไหมครับตอนนี้อิ่มมาก <laughs> อิ่มพุงนี้ปลิ้นเลยค่ะ พี่ตั้มอย่าแซวหนูค่ะ อย่าแซวพุงหนูค่ะนะครับตรงมาทีนี้เราจะออกถนนใหญ่กันนะครับผม ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมถ้าไม่มีวิ่งตรงมา ดูฝั่งซ้ายฝั่งนู้นมีรถออกมาไหม ถ้าไม่มีไหลมานิ่งๆคล่อมหลุมเบาๆพอคล่อมปุ๊บดึงออกขวานะครับวิ่งตรงมาเข้าเลนขวาได้ไหมชิดขวาไว้ครับผมเยี่ยมครับตรงมาครับ เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่ด้านหน้านะครับวิธีการออกถนนใหญ่นะครับผม วิ่งตรงๆมาไปจ่อแล้วหมุนรอครับจ่อทางออกแล้วหมุนรอนะครับถ้าไม่หมุนมันจะบานออกไปเลนสองเลนสองมอเตอร์ไซค์รถใหญ่มาเร็วๆที่เขาจะชนเรานะครับวิ่งมาจ่อก่อนแล้วรอเบรกเบาๆก่อนนะครับดูฝั่งนู้นมีรถมาไหม ถ้าไม่มีกลับมามองด้านหน้าครับ ถ้าไม่มีกลับมามองด้านหน้าครับดึงรถให้มาอยู่ในเลนหนึ่งก่อนนะ รถเฉมาแล้วคืนครับคืนมาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงออกไปได้ไหมเติมคันเร่งตามครับออกได้ไหมได้ครับผมเบี่ยงมาเลยครับถ้ารู้ว่าได้กลับไปมองด้านหน้าครับ ปิดไฟเลี้ยวแล้วตรงไปครับตามทางมาเติมคันเร่งตามเบาๆครับ ไหลมาครับผมโค้งตามทางมานะ เติมคันเร่งตามเบาๆนะครับ ไหลมาคืนขวานิดๆครับคืนขวานิดๆครับ เพื่อให้รถอยู่ในเลนจ้ะ วิ่งตรงมาครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม ได้เบี่ยงมาครับแล้วกลับมามองด้านหน้าครับเท้ามารอที่เบรกครับ โค้งตามทางมา นิ่งๆตามทางมา ปึ๊บไหลมาเรื่อยๆนิ่งๆ มองไปโค้งมีไฟเบรกไหมชะลอไหมถ้าเขามีเราก็ชะลอตามเขานะครับดูว่ามีใครข้ามถนนไหมไหลตามมาเรื่อยๆนิ่งๆไหลตามมาเรื่อยๆนิ่งๆนะครับไหลมา ไหลมาครับผมอยู่เลนนี้นะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับ โค้งตามทางมาครับนี่แหละครับ อยู่เลนนี้ตรงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะวกกลับเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีการฝึกของผมนะ ฝึกเบสิกจนคล่องแล้วเราก็มาลองออกถนนใหญ่เซิร์ฟๆเบาๆนะครับ ผมก็จะคอยชี้จุดนักเรียนว่าต้องแก้ตรงไหนต้องทำยังไงนะครับนักเรียนก็จะได้ปฏิบัติตามรู้ข้อจุดบกพร่องของเราก็จะได้ไปปรับแก้นะครับวิ่งตรงมานิ่งๆครับผมดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถมอเตอร์ไซค์แทรกไหมถ้าไม่มีกลับไปมองด้านหน้าครับชะลอเบาๆดึงพวงมาลัยมาเบาๆแต่เบรกเบาๆแล้วโค้งตามทางมาระวังคนข้ามถนนด้วยนะให้เขาไหลไปก่อนให้เขาข้ามไปก่อนไหลมาช้าๆครับทยอยคืนครับคืนล้อด้วยจ้ะคืนล้อด้วยจ้ะจ้าตรงมาครับผมเยี่ยมครับ ตรงมาครับตรงนี้เป็นทางแยกทางร่วมชะลอเบาๆดูซ้ายดูขวาดีๆว่ามีรถมาไหมถ้าไม่มีไหลมานิ่งๆครับ ด้านหน้ามีเนินลูกหนอนครับวิ่งตรงมาเท้ารอที่เบรกครับ แต่เบรกเบาๆครับ แล้วปล่อยครับรอครั้งที่1ครั้งที่2และเติมคันเร่งตามเนียนๆครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับออกซ้ายได้ไหมถ้าได้เบี่ยงมาเลยครับ เบี่ยงมาสวยๆเนียนๆจับความรู้สึกครับโค้งด้านหน้าเอาอยู่ไหมเอารถอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ไม่จำเป็นต้องเบรกครับ ดึงพวงมาลัยมาถ้าได้องศาและค้างพวงมาลัยไว้ครับก่อนจะออกจากโค้งครับเติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตามและทยอยคืนเนียนๆสวยครับผมสวยมากๆแบบนี้เลยครับคล่องๆแบบนี้ครับใครจะรู้นี่คือนักเรียนที่ยังไม่มีใบขับขี่และเพิ่งออกถนนวันแรกครับ มาเรียนกับผมแบบนี้เลยนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆครับผม ตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆนะครับ ไหลมาเรื่อยๆเราจะออกถนนใหญ่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม วิ่งตรงมา ดูฝั่งนู้นมีรถออกมาไหม ถ้าไม่มีไหลมานิ่งๆนะครับ ใช่พอถึงทางแยกทางร่วมต้องชะลอแต่รถต้องไหลไม่ใช่ชะลอจนหยุดรถไหลเรื่อยๆนิ่งๆไหลมา ฟืบ แล้วดึงเข้าขวาครับเยี่ยมครับ โอเค คล่องแบบนี้เลยคล่องไหมครูคล่องไหมครับ
คล่องค่ะ
คล่องนะโอ้มั่นใจหรือยัง
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะ นะครับตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆนะครับไปจอแล้วหมุนรอนะครับไหลมาก่อน ไหลมาก่อนนะครับจอหรือยังจอแล้วหมุนรอแล้วดูฝั่งนู้นเขามีรถเลี้ยวเข้ามาหรือมาดูด้านหน้าฝั่งซ้ายเลยครับหมุนมาจ้าหมุนมาจ้า ปึ๊บรถเชมาแล้วคืนได้เลยจ้าคืนขวามาจ้าแล้วดูขวาครับออกขวาได้ไหมเอ่ย เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับ ชิดมาชิดมา ถ้าได้แล้วกลับมามองด้านหน้าครับ ปิดไฟเลี้ยวด้วยนะจ๊ะ โค้งตามทางมาครับผม เอารถอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ก็ไหลมานิ่งๆคืนขวามาเบาๆก่อน ดูขวาที่ออกขวาได้ไหมถ้าได้เบี่ยงมาชิดมา เบี่ยงมาชิดมาว้าวว้าว สวยครับผม แบบนี้เลยครับผมโค้งๆมาสบายๆนะครับผม มองปลายโค้งเลยครับ มองปลายโค้งเลยไม่มั่นใจท้ามรอที่เบรกแต่ถ้ามั่นใจไหลตามมานิ่งๆครับผมโอ้นักเรียนมั่นใจมากเลยครับผม นักเรียนมั่นใจมาก ใช่เยี่ยมครับชะลอเบาๆแล้วดูอาการซ้ายขวาดูมอเตอร์ไซค์เขาออกมาไหมดูข้างหน้ามีไฟเบรกไหมนะครับ อยู่เลนนี้ตรงไปเรื่อยๆครับผม โอเคไหลมานิ่งๆครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ วิ่งตรงๆมาเลยอันนี้เป็น คร่าวๆนะครับคร่าวๆเป็นเบสิกที่ผมสอนนักเรียนนะครับ จากที่ไม่เป็นผมพาฝึกพาสอนนะครับ วิ่งตามทางมาครับผมนักเรียนอันนี้นักเรียนเรียนคอร์สเต็มเลยนะ คอร์สเต็ม4วันเลยนะครับ วันแรกเราก็จะมาฝึก basic อย่างนี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะไปถอยเข้าซองกัน ดูซ้ายครับมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมถ้าไม่มีกลับไปมองด้านหน้าครับ ปึ๊บดูพวงมาลัยนะครับและคืนมาครับ ฟืบ นี่ครับสำหรับเพื่อนๆนะเวลาเลี้ยวเข้าซอยทำแบบนี้เลยนะครับรถเฉมาทยอยคืนช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องกระชากไม่ต้องดึงไวนะครับ ไหลเรื่อยๆนิ่งๆนะครับรักษาความเร็วไว้แค่นั้นก็พอนะครับ ฮะยอดเยี่ยมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ปิดไฟเลี้ยวผมด้วยครับ นะครับนักเรียนสาวสวยนะครับ มาเรียน4 วันนะครับคอร์สเต็มเลยนะครับ อยากขับรถให้ได้วันนี้ วันแรกนะครับเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค ออกถนนใหญ่เมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
แต่ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะครับนักเรียนตื่นกล้องนิดนึงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมพาทำพาสอนแบบนี้นะครับ ออกถนนใหญ่แต่ก่อนออกเนี่ยเราฝึกเบสิกกันก่อนนะ รู้เทคนิคกันก่อนวนกันก่อนดึงพวงมาลัยยังไงเลี้ยวยังไงเติมคันเร่งยังไงนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย จะไม่ค่อยกล้าเติมคันเร่งนะครับเราก็มาฝึกกันก่อนเอาให้คล่องก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่บอกว่ามาเรียนวันเดียวแล้วจะเอาให้ได้เลยจริงๆผมออกตามตรงว่าผมก็ไม่ใช่เทวดานะครับ เราต้องมีเวลาฝึกสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าใครเริ่มคล่องแล้วขับออกถนนใหญ่พอได้แล้วนะครับหรือว่าพอขับได้นิดนึงก็มาเรียนถอยเข้าซองอย่างเดียวอันนั้นไม่ว่านะครับแต่ถ้ายังไม่เป็นเลยมาเรียนคอร์สเต็มดีกว่านะครับหรือถ้าไม่เรียน4 วันก็มีคอร์ส3 วันหรือคอร์ส2 วันเอา2 วันก่อนก็ได้มา test ก่อนว่าต้องไปต่อไหมถ้าไม่ต่อ2 วันเป็นก็จบเลยแต่ถ้าไม่เป็นก็อาจจะเพิ่มอีกวัน2 วันก็แล้วแต่นักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้นักเรียนมาเรียน4 วันวันนี้วันแรก พาซ้อมจนคล่องนะครับมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจค่ะ
สมมุตินะ มีอยู่5 ดาวให้คะแนนครูตั้มกี่ดาว
5 ดาวเลยค่ะ
5 ดาวเลย
ค่ะ
ป๊าดให้เยอะจังเลยนะครับนักเรียนทำไมถึงให้ครู5 ดาวช่วยอธิบายหน่อยสิ ครูสอนเป็นไงบ้างครูสอนสนุกไหม
ครูสอนดีมีเทคนิคสุภาพ
สุภาพ แล้ว เทคนิคนี้ทำตามได้เลยไหม
เทคนิคนี้ทำตามได้เลยค่ะ
ทำตามได้เลยนะครับคล่องเลย
ค่ะ
ก็ไม่ถึงว่าคล่องนะนักเรียนก็ยังมีติดติดขัดขัดอยู่เพราะว่าวันนี้วันแรกก็ยังมีคืนพวงมาลัยยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆเติมคันเร่งก็ยังมีนะครับแต่ว่า มั่นใจแล้วนะครับนักเรียนตื่นกล้องนิดนึง <laughs> ย้ำนะครับนักเรียนตื่นกล้องนิดนึงไม่ค่อยกล้าพูดนะครับแต่พอหลังกล้องนี่เจ๊ยเจ้าเจ๊ยเจ้าเลยนะ <laughs> อ่ะคลิปนี้นะครับประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงวิธีการ ฝึกซ้อมของผมนะครับอยากเรียนอยากได้ครูแบบเอาที่มันดีๆเลยเอาแล้วสอนแล้วรู้เรื่องแล้วได้เลยนะครับไม่ดุ แล้วก็สอนแล้วเข้าใจมีเทคนิคทำตามได้นะครับมาเรียนกับผมนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์ให้ผมฝากกดไลค์ให้น้อง น้องไหม ก็น้องนะน้องน้องโอเคน้องโอเคครับฝากกดไลค์ให้น้องด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไปได้กันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย